สวัสดีค่ะ มื้อนี้บัวศรีสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งพลูที่ใส่โสมแดงของเฮาเด้อค่ะ พลูบัวศรีแต่ก่อนมันตายค่ะ มันเป็นเพลี้ย ตายเกือบเบิดค่ะ บัวศรีมาใส่โสมแดงฉีดค่ะ ใส่โสมแดงฉีดแล้วมันงามขึ้นค่ะ ปลูกไว้ให้ผู้เฒ่าเคี้ยวค่ะ เจ้าของเคี้ยวหมากบ่เป็น แต่ว่าปลูกไว้ให้ผู้เฒ่าเคี้ยวค่ะ เบิ่ง เบิ่งเด้อค่ะ ใบงามค่ะ ใบงาม ใบใหญ่พอปานหูช้างค่ะ เบิ่ง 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 ผู้เฒ่าเพิ่นมักค่ะ บัวศรีปลูกไว้ เพิ่นมาขอซื้อก็บ่ได้ขายหรอกค่ะ แจกค่ะ แจกผู้เฒ่าเอาบุญ พลูงามค่ะ พลูงาม ใบใหญ่ ใบสวยค่ะ เบิ่งมันเหลี่ยมอะ มันถืก ใบเหลี่ยมหยาบๆ เอาโลด เบิ่ง เบิ่ง ใบเหลี่ยมงามคักค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าซื้อแน่ล่ะ ก็บ่ขาย ก็มาเก็บเด้อพี่น้องเอ้ย พลูอยู่บ้านงามแฮง งาม พลูอยู่บ้านงามเด้อค่ะ ใส่โสมแดง ใส่ฝาในเด้อค่ะ 1 เป้ต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะ เบิ่งใบพลูค่ะ เบิ่งใบพลู ใบพลูงามคักบ่ค่ะ เหลี่ยมเลยค่ะ โสมแดงเฮา คุณภาพดีเยี่ยมเลยค่ะ พลูใบใหญ่งามหลายค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มาเอาโสมแดงไปใส่ฉีดพลูเด้อค่ะ พลูผู้ใดตาย พลูผู้ใดเป็นเพลี้ย มาเอาเด้อ โสมแดงเสิงสางค่ะ ถ้าสนใจติดต่อมาได้เด้อค่ะ เบิ่งในยูทูบก็ได้ ในเพจก็ได้ หรือโทรตรงมาที่เบอร์ บัวศรีหลงพิมาย 0817898205 โสมแดงใส่ดีอีหลีเด้อค่ะ ถ้าบ่เชื่อก็มาเบิ่งที่บ้านได้เลยเด้อค่ะ พลูงาม ใบใหญ่ สวย